ช่วงนี้ก็จะพามาดูการ fitting ละครของเราสองคนชื่อเรื่องว่าแผนรักฉบับร้าย
แผนรักฉบับร้าย
ว่าจะมีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
และแน่นอนว่าใครรอชมผลงานใหม่ของสองหนุ่มซันชายเตรียมเจอกับพวกเขาแน่นอนในละครแผนรักฉบับร้ายจากค่ายปรากฏการณ์ดีค่ะ วันนี้เรามีบรรยากาศ fitting มาฝากตามมาดูพระเอกของเรื่องมิกค์ ทองระย้า ครั้งนี้สลัดลุควินเทจจากพรหมพยศมาใส่สูทผูกไทในบทดินเจ้าของบริษัทเครื่องสำอางสุดเนี้ยบบอกเลยว่าหล่อทุกลุคมาเจอกับสาวพิ้งค์พลอย ปภาวดีที่สวยเปรี้ยวเก๋ทุกชุด เคมีใหม่ๆของคู่นี้น่าดูน่าลุ้นมากๆมีทั้งรักมีทั้งพ่อแง่แม่งอนดูสิคะขนาดแค่วันถ่ายภาพ fitting ยังสนุกเลยละค่ะ
ได้ครับพอแล้วเข้าที่เลยนะ เข้าที่ยัง
สบายไหม
สบายครับเบามากครับความจริงให้ผมแบกแล้วก็ลงบันไดขึ้นบันไดก็สบายมาก
โอ้ย
พิงพลอยรู้สึกไงบ้างครับ
หนูก็
แผนรักฉบับร้ายนะฮะผมรักอยู่แล้ว
หนูเหรอไม่ใช่นะ
จริงเหรอ
ใช่
ไม่บอกดีกว่า
ใช่บอกไม่ได้ มีลุคสวยมากสวยมากที่สุดมีแค่สองอัน
ก็วางมากนิดนึงครับ character เพราะว่าเป็นคนที่แบกรับทุกอย่างเอาไว้ในบริษัทอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ต้องเป็นคนที่แบบสั่งการทุกคนได้ก็เลยต้องแบบขรึมๆหน่อย
เหมือนมีหลายเศร้าเลยนะ
เศร้า18เศร้า มาเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับเรื่อง
แผนรักฉบับร้ายค่ะ
มาที่อีกหนึ่งเคมีคู่ใหม่ที่เพิ่งโคจรมาเจอครั้งแรกสำหรับภูมิ เกียรติภูมิในบทหนุ่มเพลย์บอยมั่นใจในตัวเองเจอกับสาวบ้านรวยลูกคุณหนูอย่างมิ้นชิ เสฏฐนันท์ทั้งสองคนเนี่ยแหละค่ะเป็นต้นเหตุเรื่องราวรักสี่เศร้าที่ชุลมุนแบบสุดๆต้องมาดูว่าสุดท้ายเรื่องราวจะเป็นแผนรักหรือลงเอยที่ฉบับร้ายห้ามพลาดนะคะ
เราเป็นลูกชายคนรองของตระกูลที่แบบ มีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวย แต่ว่าไม่ค่อยเอาการเอางานสักเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องใส่สูทเข้าบริษัทก็สามารถเข้าแบบปกติก็ได้
ตื่นนอนปุ๊บแล้วก็ไปบริษัทเลย
ใช่
ส่วนหนูก็รับบทเป็นชาคลียาค่ะ
ชาเขียวอะนะ
ใบชา
เอาไว้ชา
เป็นสาวแบบเรียบร้อย แต่ว่าในเรื่องเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เรียบร้อยทั้งเรื่อง อาจจะแบบมีอะไรหรือเปล่า ต้องรอดู
ถึงคราวของซันก้องภพและชายสมชายที่ทั้งคู่ตื่นเต้นมากกับผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตกับบทหนุ่มนักศึกษาซันเป็นน้องพระเอกส่วนชายเป็นน้องนางเอกคู่นี้เจอหน้ากันก็มีแอบหมั่นกันตามสไตล์เด็กหนุ่มซึ่งทั้งคู่บอกว่าอยากให้แฟนๆรอติดตามพิสูจน์ฝีมือการแสดงของพวกเรากันด้วยตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
เห็นตารางแผนรักแล้ว มันซับซ้อนมาก มันมีอะไรที่แบบว่าทุกคนคาดไม่ถึง แล้วก็ใครจะรักใครหรือใครจะเกลียดใคร แต่ที่แน่ๆเนี่ย คนเนี้ยกับคนเนี้ยเกลียดกัน
คุณอ่ะอยู่ๆก็มารังแกผมมาแกล้งผมอยู่นั่นแหละ
ผมมีเหตุผล
ประเด็นอ่ะเรียนมหาลัยเดียวกันห้องเดียวกันแล้วอยู่กลุ่มเดียวกันด้วยแต่ตีกัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไง มีพี่ๆทุกคนนะพี่ๆทีมงานน่ารักครับช่วยๆกันแบบว่าถือว่าวันนี้ถือว่าอบอุ่นเลยบรรยากาศอบอุ่นครับ
อบอุ่น
หรือว่า
สบายใจ
ตอนเราถ่ายเนี่ยเอ้ยบอก relax ได้เลยชิลๆแบบว่าเป็นกันเองได้เลยครับเราอาจจะแบบตื่นอาจจะแบบดูเกร็งๆหน่อยเพราะว่าเราไม่เคย fitting ใหญ่อะไรขนาดนี้ครับ
ส่วนสีสันความร้ายๆแรงๆก็ต้องยกให้บิ๊กกฤษดาและกุ๊กกิ๊กกชกรดูจากการ fitting ก็รู้ว่าร้ายมาแต่ไกลแล้วค่ะ
มาเอาคืนพระเอกไม่ถูกกันใช่ก็คือเราเข้าใจว่าพ่อพระเอกเนี่ยมาฮุบหุ้นอ่ะเหมือนกับว่ามาแบบมาก็คือมาทำให้บ้านเขาล้มละลายอ่ะ กลับมาครั้งนี้ก็คือจะมาเอาทุกอย่าง
ฝากนีน่าด้วยนะคะรับบทโดยกิ๊กนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แบบได้กลับมาร้าย แล้วก็ร้ายแบบมีมิติ
มันมีความพิเศษในตัวร้ายตรงนั้นจะเป็นยังไงต้องติดตาม
และยังมีคุณแม่พาเมล่าบาวเดนไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่ชุดแต่สีปากก็ไม่เคย drop เลยค่ะรวมทั้งนักแสดงอีกคับคั่งที่พร้อมจะมาสร้างความสนุกให้กับทุกคนได้ติดตามห้ามพลาดแผนรักฉบับร้ายเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่1ธันวาคมนี้เวลา 20:40 น.
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ